ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Asimovz นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวเกาะเหล็กตามชื่อเซิร์ฟตรงนี้เลยนะครับเกาะสไนตรงเนาะก็โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับก็จะมีตามนี้เลยเติม 50 บาทนะครับก็มีตั้งแต่โปรโมชั่น 50 พูดผิดแล้วก็ มีทั้งสไนแล้วก็กลนะครับแล้วก็สูงสุดน่าจะเป็นเซต300นะครับผมตัวละครเนี่ยก็เป็นตัวละคร300 เหมือนกันนะครับก็คือเติม300เนี่ยได้หมดเลยนะแล้วก็ได้ชื่อสีไปด้วยนะประมาณนี้ แล้วก็ส่วนต่อไปกิจกรรมฟาร์มนะครับก็มีตั้งแต่ที่ 4 ยันที่ 1 เลยนะครับก็ราคาก็มีตั้งแต่ 500 ไปถึงลงไป 90 นะครับประมาณนี้จะพูดสลับกันทำไมวะ <laughs> แล้วก็ไอเทมตกปลานะครับแล้วก็ไอเทมฟาร์มต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยมีตั้งแต่ง่ายยากแล้วก็ยากมากนะครับผมตัวละครเช่าก็มีด้วยนะครับก็เป็นคานิกิ ก็มีตั้งแต่ 50 บาทได้ 2 วันแล้วก็ไป 1,000 บาทได้ 60 วันนะครับผมไม่แน่ใจว่าคานิกิกับตัว 300 อะไรจะโหดกว่ากันนะต้องไปถามแอดมินดูนะครับไปรับชมคลิปกัน มานะครับสุดหล่อเราก็เล่นเป็น300เก่าก่อนนะครับ เซิร์ฟเป็นแนวเกาะเหล็กนะแต่ก็มีของ rare อยู่นะครับ มาดูกันว่าเราจะไหวเปล่าพาน้องมา2คนนะน้องอยากเล่นก็เลยพามาด้วยติดสายให้ตาม นี่เจอเลยเจอเลยเจอเลย
ไม่ ไม่ไหวอะอันนึงยังไม่ถึงเลยพี่ ดูน้ำวิ่งนะครับน้ำวิ่งรถนะบอกไว้ก่อน
เออว่ะ
เอาเลยไงเอาอีกแล้วไอ้มี่
เฮ้ยบอลเป๋าขอ
เอ้ยวิ่งไปวิ่งขึ้นไปสอง มีธนาด้วย
ไหนวะ
ไปบกวิ่งสอง
เฮ้ย
ผม
ไป ตกใจ
ข้างล่างพี่เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ชั้นสอง
ไปดิไปดิรออะไรอ่ะ เดี๋ยววะ
นี่กำลังขึ้นไก่ไก่หมด
นำดินำดินำดิ
ชั้นสองพี่ชั้นสองหัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวดิ
อู้เต็มเลยพี่
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง
อย่าไปกลัว
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลัง ตัวตาย
สวย
ไอ้300แตกหัวหนึ่ง300พี่
เฮ้ยหลัง
แตงหนึ่ง
300 300 300เก้า
หลังหลัง หลัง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  หัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เนี่ยตักมาอยู่ เก็บไปดิเซตอะไรไม่รู้
เป็น50เก่าพี่
เก็บไปอ่ะ เก็บหมดเก็บหมด
ดีต้องเก็บไปก่อน
หลังมาไอ้พี่เขาไต่หน้าต่างระวัง
ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไหนยิงอ่ะลูกกระสุนมาหา
อ๋อเขาขึ้นมาเขาขึ้นตึกเชื่อมตึกเชื่อมตึกเชื่อม300 ใหม่พี่
ไปเดี๋ยว ไม่อยู่
เขาสวยตายโอ้โหบอยทีเฮด
หัวหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยอะไรแต่งไปรู้
เฮ้ย300แตกพี่300แตก
ทำอะไรไม่เหรอ มันคือ 50ไอ้หนู
เออพี่ อ๋อเหรอ
เออ50 50แต่หัวหนึ่งเลยเฮีย
สอรี่ครับขออนุญาตขออภัยนะครับไม่รู้ขออนุญาต
สวยบ้าน โอ้เซตกากกว่าเราอีก
ใช่เหรอ
เออ
ยิงผมสองนัดอะแต่ปืนรัวมากพี่ปืนรัวปืนรัวมันดีที่ปืนรัว
อุ้ยแต่อุ้ยมืดมืดมืดเออ
ตัวเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
หัวหนึ่งไม่ตายระวัง
ตัว
เออใช่พี่ผมเป็นหนึ่งไม่ตาย
แต่เราโดนเม็ดเดียวนะ พี่อาร์ต
โอ้โหโหเอากู
โอ้โหพี่อาร์ตเข้ามา
ตายมา
เอาไปเลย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 
หัวหนึ่งพี่อาร์ตสวย
แตกหนึ่ง สวย
โอ้เขาตีกันเซิร์ฟเขาตีกันเซิร์ฟระวังไป
ไปเก็บไป ตัวนึง
จ้าถอย ถึก 80เหมือนกันนะ
ไปเก็บก่อนไป ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
ก็ 275เท่ากันพี่
แต่มันถึกจังอ่ะตัวละครเหรอ
ทำไมเราหัวเดียววะ
เออเราโดนหัวนัดเดียวเลยนะ
แปลกๆไม่เป็นไรครับ
เออ เดี๋ยววิ่งก่อน
แก้ตัวนะเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้ผมถึกสุดแล้วนะผมว่า
เอาทีแล้วนะ
ลองมันขึ้นมา ต้องเล่นดีเอ็กทองนะเว้ยมันจะได้ถึก
เอ้ยในห้องมีพี่อาร์ต
ๆนะ
หน้าพี่ ไปแล้วออกไปแล้วตัว
ตัว
ตัว
แตกเก็บเอง
สวย เอา
ไปไหน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ปืนแล้วเว้ย
มาแล้วครับ
วันนี้เล่นกลก็ได้
ชิบหายแล้วทั้งหมด
บอลไหวปะพี่วิ่งอยู่ มาพี่เลย
ฮึบ ใส่แม็กก่อนใส่แม็ก ปานต้องวิ่งแป๊บ
หัวนั้นนึง
ตรงนี้พี่ผมกำลังวิ่ง
ชั้นแรกเนี่ยมันอยู่ชั้นแรกใช่ปะ
ไม่พี่เดี๋ยวมีคนร้านเรา
กูว่าตกชั้นแรกเหมือนกัน เฮ้ยบอลหลังเข้า
สองพี่ อุ้ยสองตัว
โอ้ วันนั้นนึง ทันปะทันปะ
ได้อยู่พี่ นี่นะพี่นะพี่
ข้างบนข้างบนข้างๆมา เล่นข้างบนเดี๋ยว
ผมอยู่ชั้นล่างอ่ะตอนนี้ตายหนึ่ง
สวย ไม่เกี่ยวนึง หน้าเรา
มาดักชั้นสองเหรอ
หน้าสามหน้าสาม
บอลโอ้
โอ้โ
หัวหนึ่ง
สวย
หสาไปดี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 
พี่อาร์ตไปหนึ่งพี่อาร์ตเข้ามาได้ปะ อ่ะ
ตายเอาตัวตายเลย
ไว้
โอ้ยยังนี่
เข้ามาเต็มเลยพี่เข้ามาเต็มเลย ผมเปลี่ยนปืนเล่นแป๊บนึง เฮ้ยทนายแมนยูโอ้โห พอเลย
ทำไมจะไปเอาเลย
เอาไงพี่พี่อาร์ต
เฮ้ยหน้าพี่ชั้นสองสองตัว
ชั้นสองเต็มเลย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  ตัวหนึ่ง
หัว นัดเดียว
โอ้ยผมเอาผม
นัดเดียว โอ้โหชั้นแรก
เอาสุดเหรอ
ชั้นแรกชั้นแรก
หลังพี่
ชั้นหนึ่ง
โอ้ยผมจะตายโดนเบิ้ล โอ้เรียบร้อย
บอลอยู่ไหนวะ
บอลกำลังวิ่งมา
มาแล้วพี่
ตัว ตัวแตก
สวย
ข้างในมีเหรอ มีอีกพี่หนึ่งตัวพี่หนึ่งตัวเก็บของอยู่หัวหนึ่ง
ตัว แตกเก็บ
สวย
เชี่ยระเบิด
แล้วพี่มีคนกำลังไปเติมมีคนกำลังเติมผมกำลังไปเก็บผมกำลังไปเก็บเซตนึง มีคนไปเติมมานะ
ไปไหนวะ ตัว ตัว
ปืนผมไม่รู้
พี่มีคนโดดมาเก็บเซตมีคนโดดมาเก็บเซตข้างข้างข้างยิงหน่อย ตาย
เออ ผมไม่เห็นวะ
ไม่มีละหมดละ
เฮ้ย
หมดเก็บเก็บหมดเก็บหมดบอล
แล้วหมดละ
โอ้ยโอ้โหข้างบนยิง
เอ้า
ตายหนึ่งหน้าผม
เอามึงไปโอ้ไปสองตัวเลยพี่โอ้ตัวละสองตัว
นี่อยู่ไป แตก
ตายหนึ่ง
ไปหลังมึงไปหลังมีหนึ่ง
ตายหนึ่ง
โอ้พี่อาร์มเก็บของพี่อะพี่เนี่ย
ไปไปก่อนไปไปก่อนไปไปก่อน
ไปตัว
ได้ได้ เออ
ตัว
ตัว แม็งหมด
ต่อนะ
เยอะเยอะเยอะพี่ ตัว ตัว ตาย
ไปหลัง
หัว ตายหนึ่ง
ตัว แตก โอ้โห
เฮ้ย
วิ่งอย่างเดียวไม่พักเลย
เอาเอาไอบอล
โอ้โห เฮ้ยกูไม่ได้เก็บอะไรเยอะกูเก็บได้แค่ปืน
อยู่ข้างบนนะวะ
ข้างล่างพี่อาร์ต
มัน
อะไร
ผมยังอยู่ที่เดิม
กี่ตัวพี่
ไม่อยู่ไม่อยู่
สองตัว
มันไม่ถึงเลย
ขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถไปแล้วอุ้ยอุ้ย
หัว ตัว
ตัว
300เหรอ
ตัว
หัวโอ้โหคนละตัว
ไม่ตายบอลเล่นกลก็ได้บอล
300 เหรอ
เล่นกลไปก็ได้
300มาต่อ
ไปหมดแล้ว เล่นต่อนะครับสุดรอ
เนี่ย300มาบอยได้ 300พี่
ทำไรใหม่อ่ะบอยได้
อืมใช่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยน
ให้เขาเล่นไปก่อนให้เขาเล่นไปก่อน
เราลุมตายเชื่อพี่ดิลุมตายลุมตาย
เออตายพี่ตายตายไอหนึ่งคุณอ่ะตาย
ฮะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อันหนึ่งพี่ขอกดน้ำวิ่งก่อน
น่าจะตายนะถ้ายิงหัวอัดหัวสัก2-3 เม็ดอะ
พี่อยู่ไหน
นี่อยู่เนี่ย
มา
ไม่ไหวครับมันถึง 85
บอลเล่น 50ไปเลย ไปหลังตึกพี่ของ
ขึ้นพร้อมกัน เฮ้ยให้บอลใส่ดิ
บอลอยู่ไหน
บอล
บอลมาใส่หัว80
พี่ว่าเราโดนนัดเดียวแน่เลย
ใช่พี่นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
มามามา
damage 300มีคนมาพี่ระวังระวัง
เฮ้ยเอาอันนี้ให้บอลเล่นดีกว่าไปมานี่มานี่มานี่
ตัวหัว
แตกบอลเก็บ
สวยมันเจ็บ ตาย
สวยเก็บใส่เลยเล่นเลย
มาขึ้นมา
ไปพร้อม มา มาเดี๋ยวนะระวังด้วย
ไม่ได้ดัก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 
ดักดักดัก
ดัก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  ระวัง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  พี่อาร์ไม่ได้แดงกับผม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
บอลล่อไว้บอลเฮ้ยอีกตึกหนึ่งยิงพี่
อุ้ยมันรู้ไอ้เหี้ย
อีกตึกหนึ่งอีกตึกหนึ่ง
อ๋อ บอลโดนมาดิไหวปะขึ้น
ตัวหนึ่งตาย
สวย ไปแดงก่อนนะ
บอยเทสช่วยเบิ้ลเฮ้ยใครโดดลงมาเมื่อกี้
ไม่รู้
กูโดด
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น
เอาไป
ชั้นแรกเลยแม่งเลยเอาขึ้นไป
โอ้ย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 
เขาเห็นใช่ปะ
เออ
ชั้นสาม
เฮ้ยขึ้นพร้อมกันเลยไปกลางอ่ะหนึ่ง
อยู่เนี่ยผมอยู่เนี่ยมาดิมาดิ
สองสามไป เอาบอยเอาบอยบอย
บอยยังไม่โดด ตัว หัว
หัว
ตัว
ตัวตัว
โอ้โห
ชั้น 3 โอ้พี่ตกว่ะพี่ตก2 ระวังด้วย
ชั้นสามพี่ชั้นสาม ผมร่วง หัวผมยิงหัวเบิ้ลเมื่อกี้
ไปไหนหรอวะ
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามห้องเดิมพี่ห้องเดิม
ห้องเองเหรอ ระวังด้วยนะ
ไม่อยู่ไม่อยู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 ่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่ง
โลบักโอ้โห
ไปไปไป ไปโดดไปเอาเร็วเร็วเลย
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
ไหนวะ
ตัว
หัว
ไม่โดนเลย
ตัว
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 ตัว ตัว
ตัว
ตัว
เฮ้ยมาช่วยพี่
ตัว ตัว
บอลวิ่งวิ่งไล่ทันบอล
ตัว
ตัว
โอ้โห
โอ้พอเลยพอเลย เฮ้ยเพื่อนมันเพื่อนมันหลุดหลุดหลุดเพื่อนมันหลุด
มานี่มานี่มา
หัว
ตัว
โอ้โห
ไม่ตาย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเพื่อนมัน
ตัว
ตัว ตัว ชั้นสองไป
ชาร์จ บอยยังฟรีบอยยังฟรีบอยยังฟรีออกมาแล้วหัวชั้นสี่ชั้นสี่บอยชั้นสี่บอยชั้นสี่พี่
อยู่ไหนวะ ไปดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ครับผม
ไหนวะ
ตัว โอ้โดดโอ้โดดไปแล้ว
โอ้ ย
ไปกลาง
มันโดดแล้วไก่
ไประวังขวามือ
ชั้นสองมีชั้นสองมีชั้นสองมี
เอาเดี๋ยว
ผมเดินหลังให้
โอ้มันไม่กล้าวัดว่ะ
เอาเลยพี่ หัวตาย
สวย เบิ้ล
แต่คนเดียว
ฮะ คนเดียวหัวเดียวไม่ตายนะครับ
ไปข้างหน้าคนเดียวเลยกัน
ไปเอ้ยหน้าเรา
ไปหลัง หัวตัว
ตัว
ตาย
สวย
ขอแม่ขอแม่
ไก่บอล
นี่ต้องสะบัด
เดี๋ยวได้แม็ก เดี๋ยวได้แม็ก
ยิงธรรมดาไม่ได้
คน50ใหม่เนี่ย
ไป
ไม่ใช่นี่หว่า
ข้างบนมีคนปะ ไม่มีคน
บอยไปไหนแล้ววะ
ลง
บอยน่าจะอยู่ตึกเล็กปะ เก็บของกันนะผมเก็บของกันนะ
ได้ แต่เราเล่นเป็น300ใหม่นะครับ สู้บอยไม่งั้นยิงไม่ตายนะ เพราะผมยิงแต่ตัวไงหัวยิงไม่ค่อยโดนเนาะ เราไปเล่นหอคอย
พูดความจริง แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
อุ้ยเกับตายนะบาซีเฮด
มุดพี่มุด
ให้
หัว
แล้ว
ผมไอ้พี่ให้ผมเข้าข้างล่างไหม
สองตายเลย นะอะไรนะ เข้าล่างเหรอ
พี่จะเข้าตรงไหนอ่ะ
ก็ต้องเข้าพร้อมกันนะล่างแต่ตอนนี้เขาดักอยู่
ให้ผมไปป่วนไงเอาไหม
โอ้ย
มาแล้วผมมาแล้ว
อะไรยิงวะ มันต้องขึ้นแต่ตรงกลางอ่ะขึ้นแต่ตรงกลางก็ได้ปะ
ใช่ โดดแล้วนะผมอ่ะ
ไปเลยไปเลย
โอ้โหโดดไม่เข้าด้วยประเด็นอ่ะ
มาเดี๋ยวแทงให้
โอ้โหโอ้โหบนตึกอีก
มาพร้อมกันเดี๋ยว
หลายทิศหลายทาง
รออะไรอ่ะไปเดี๋ยว ไปพร้อมกันวิ่งโถมไปเลยเนี่ยไป
ไปขึ้น
เดี๋ยวแทงให้ โถมไปเลยโถมไปเลยไม่ตายหรอกไม่มีทางตายอ่ะปั๊มยาด้วย ไม่ต้องซิกแซกเว้ยไม่ต้องซิกแซกไปตรงเลยตรงเลยตรงเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะตรงเลย บอลช่วยพี่อาร์ยิงบอล
ตัวบอลตัว มันปิดโลกของตัวเองบอล
โอ้
โอ้โห
จะช่วยไปอาร์ตยิงเนี่ยแล้วแต่เฮียข้างหลังมันยิงกูน่าเบื่อ
แตกหนึ่ง
ไว้เบื่ออะไรน้อง
เบื่อดูดิไปยิงหลังกูเบื่อไหม
พูดดีๆหน่อยครับคุณ
ไม่ตาย
อืม เดี๋ยวยิง
หนึ่งหนึ่งอยู่ มาดิ
มาแล้วพี่อาร์ตกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
มันโหนดมาตึกกลางตึกกลางไปตัวไปตึกกลาง
ยกออกไปเต็มเลย
บอยจะมาสะบัดกับผมเหรอบอยอยู่ไหนวะ
ผมโดนยิงหลัง หน้าผมพี่หัวหนึ่ง
บอยเหรอ
ขึ้นหอขึ้นหอขึ้นหอ หัวอีกหนึ่ง
ฮะหัวอะไรพี่น้อง
เอาพี่อาร์ตนี่หว่า
โอ้โหไม่มีแม็กอีก
ตัว
ลองเนาะโอ้
ขึ้นไปยังอ่ะไป
ขึ้นมาแล้ว
ข้างบนมีคนนะเออขึ้นมาแล้ว
ลองไปเดี๋ยวเพิ่ง
อาร์ตใจผม
อ่ะไป หายไปละ
โอ้อ๋อเชื่อใจไหมล่ะ
เนี่ย เฮ้ยใครยังไม่รู้เจ็บจัด
เฮ้ยตรงไหนอ่ะ
เจ็บจัด ไม่รู้
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตึกเชื่อม อ๋อไอ้นี่ข้างในข้างในข้างในตึกไอ้นั่น
แล้วไอ้ 300ไปไหนวะ
ไม่รู้บอยพีเอฟไปไหนไม่รู้
บอย บอยไม่เห็นพี่ตอนนี้ผมไม่เห็นบอย
โดดเข้าตึกไปแล้วปะ
เหมือนยาจะดีเลย์เร็วไปนะ เฮ้ยอ๋อ หาไปดิ อ๋อบอยอยู่ข้างล่างกำลังขึ้นมา มาครับอันนี้เป็น รอบสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจากลากัน
โดดแล้วไปหาพี่อาร์ตบอยอยู่ข้างบนนะ
มันอยู่ไหนวะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไป
น่าอยู่ข้างบน
ตัว
ขึ้นมาขึ้นมา
ตัว
หน้าผม
ตัว
โอ้โหมีคนยิงหลัง
แตกไว้แตก อาโซนเก็บของหน่อยชั้นสอง ไปยัง
อะไรพี่
มาครับเราตี300ให้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวแพ้ เฮ้ยเดี๋ยวมันคลิปไม่สนุก รอวันก็ได้ ไม่รออ่ะมาไปสองคนนั่นแหละไป
ไม่ต้องรอก็ได้พี่
ตั้งโลนะไป
หัวหนึ่ง ตัว
โอ้โดนกลกดข้างหลังแตกหมด
โอ้โกนโกนโกน
หนีเลยไป ก็ ไม่ลงแม่งอะ
โอ้โกน ตายหนึ่ง หัว
ไป
ตัวตัว ตัว หัว
เขาวิ่งหนีไประวังเพื่อนระวังเพื่อนมัน
โอ้ตายชัวร์
ตายปะฮือไป
ยัง
ไม่ตายไม่ตาย เขาลากไก่อยู่ไว้
ไป ไปฮือไป ฮือไปฮือไปฮือไปวิ่งอยู่ ไปฮือไปฮือไปฮือไป
เออไกลไกลไกล ตาย
โอ้
โอเคโดนใจชั้นแรกเลย
โอ้ไก่เนี่ย
แตกหนึ่ง
สวยพี่
ฮะขึ้นเลยพี่ฮะขึ้นเลย
เขาดักอยู่ที่เดิมมาไล่ผมแล้วไล่ผมแล้วไล่ผมแล้วผมตายแน่นอน
สวยบอลเก็บไปเลย วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ย302ตัว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
หัวหนึ่ง
หัวตัว
หัวตัวตาย
สวยน้อง
อีกตัวหนึ่งบอยบอยบอยพี่บอยบอย
บอลเอามาดิบอล โอ้ย
มันหนีพี่
ไปเก็บได้
ได้หมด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 ไล่บอยก่อนไล่บอยก่อน
โอ้ตายแล้วอย่างเงี้ย
บอยตายแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
อยู่ชั้นไหน
ฮีโร่ดิบอล
ตัวหนึ่ง ใช่แล้วไป หัวหนึ่งโอ้โห ไปหน้ามึงเออนั่นแหละ
หน้าผมจากเนี้ยตัว
แตก มาดิ
สวย
ระวังไก่ระวังไก่
เก็บหัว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 พี่อาร์ต
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา
อ๋อ
โอเควันนี้แล้วกันทุกคนฝากกดติดตามฝากไว้ไว้จะมีคลิปแล้วต่อไปนะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน